สวัสดีครับมื้อนี้ก็ เมนูตอนเช้าครับ แกงปลาดุกใส่เส้นร่อนครับ ร่อนครับ แช่น้ำไว้ครับ หมกส้มครับ แล้วต้มน้ำร้อนครับ ต้มน้ำให้มันเดือดๆครับ แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรครับข่าตะไคร้ พริก ครับผม แซ่บๆครับ ใส่ครับ ข่าตะไคร้ ผักอีตูใส่สุดท้ายครับผักอีตู ข่าตะไคร้พริก ครับผมแล้วก็ ใบมะกรูดครับผม เมนูนี้คือเมนู อาหารที่ผมมักเลยครับ แกงไส้ร่อน นี่ก็ใส่เกลือครับ ใส่เกลือน้ำเดือดก็ครับ ใส่เกลือ ปูน้ำปลานะครับ ดูชูรส เดือดแล้วครับ เดือดแล้วก็เอาปลาใส่ครับ ปลาดุก กินได้ว่าตายครับตอนนี้ก็ใส่เครื่องปรุงครับพี่น้อง ปลาร้า เดือดแล้วครับใหญ่แล้ว ชูรส สอง สองสัตว์ รสดี แซ่บ ปลายังท่านได้ สุกคักครับท่านได้เปื่อยมีปลาเปื่อยกว่านี้ก่อนครับ ใส่เส้นร่อน พี่น้องเอ้ย หาปลากินแต่ปลาอะไรครับ กำลังอยู่เป็นเจ็ดแล้วครับ น้ำโตน้ำตด มีใส่เส้นร่อนนะครับพี่น้อง แช่น้ำละใส่เส้นร่อนครับ จั่วนะครับ กินปลามันย่อยง่ายมันว่า สุดยอดนี่น่ากิน น้ำลายไหล ครับ ต่อไปใส่ผักอีตูครับมันครับ สุดท้ายแล้ว ใส่คุณตู่ อย่าพอๆครับคุณตู่ แซ่บปานยัง เมนู น่ากินครับโอ้พี่น้อง หอมเส้นร้อน หอมห้วยเลยพี่น้อง เอา เสร็จเรียบร้อย จวดแล้วครับพี่น้อง ฟองเขาใหญ่มาแล้วครับ กินได้บ่ตาย
คู่ชีวิตกับคู่รักต่างกันมากค่ะ คู่ชีวิตหมายถึงคนที่อยู่กับคุณ ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข แต่คู่รักหมายถึงคนที่อยู่กับคุณในเวลาที่คุณมีความสุขเท่านั้น แต่ถ้าเมื่อเกิดความทุกข์ขึ้นมา เขาก็อาจจะทิ้งคุณไปหาความรักใหม่ แต่คู่ชีวิตจะอยู่กับคุณ คอยแก้ปัญหาให้คุณ อยู่เป็นเพื่อน อยู่เป็นที่พักใจ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรร้ายๆมากมายแค่ไหน เขาก็ยังอยู่กับคุณ อย่าเลือกคนที่คุณต้องเหนื่อยเพื่อเขาตลอด แต่จงเลือกอยู่กับคนที่พร้อมจะเหนื่อยลำบากสุขและทุกข์ใจไปพร้อมกับคุณ อยู่เป็นความรักในฐานะคู่ชีวิต ถ้าคุณเจอคนที่ดีแล้ว เจอคู่ชีวิตแล้ว จงรักษาเขาไว้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่โชคดี